สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคยก็วันนี้นะครับเรามา ชมพระ กันนอกสถานที่นะครับเนาะ นี่นะครับก็พอดีวันนี้นะครับยุ่งๆนิดนึงนะครับเนาะพอดี ตอนช่วงเช้านะครับพาลูกคนโตไปสอบ pre-test นะครับในโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับแล้วก็ เนี่ยสักเนี่ยนะครับ สักบ่ายสามนะครับก็มีลูกคนเล็กแข่งบอลนะครับแข่งเตะบอลนะครับเนาะ นะครับแข่งเตะบอลกันที่สนามเนี่ยนะครับเนาะก็เลย นี่นะครับก็มาจอดรถรอแล้วนะครับที่สนามนะครับเนาะรอ ตรวจใบกงใบเกิดนะครับเราเทียบอายุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะรุ่น U8 นะครับเนาะ นะครับจริงๆเขาใช้ บัตรประชาชนนั่นแหละนะครับเพราะเด็ก7 ขวบเขาทำบัตรประชาชนนะครับนะแต่ ลูกผมยังแค่6 ขวบนะครับนะก็เลยไม่มีบัตรประชาชนก็เลยต้องเอาใบเกิดมานะครับเนาะมันเป็นรุ่น U8 นะครับเนาะแต่6 ขวบครับก็ได้ติดไปกับเขาก็เลย ว่าจะมานั่ง มาดูนะครับพามาเตะแล้วก็มานั่งดูแป๊บหนึ่งมันยังไม่ได้เวลานะครับเนาะก็พอมีเวลานะครับเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็น เครื่องราง เกี่ยวกับเสือนะครับชุดนี้นะครับเนี่ยดูนะครับพี่นะมาบ้านๆกันเลยนะครับเนาะดูเขาเลี่ยมใช้นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นนี่นะครับ เป็นเขี้ยวเสือนะครับเนาะดูนะ นี่นะเป็นเขี้ยวเสือนะครับแล้วก็เล็บนะครับเนาะ เขี้ยวเสือแล้วก็เล็บเสือนะครับแล้วก็ดูนะครับนี่ เป็นหนังหน้าผากเสือนะ ครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เป็นสามอย่างนะครับที่เขาเลี่ยมใช้นะครับเนาะ นะครับ เขาเลี่ยมใช้เดิมๆบ้านๆกันเลยนะพี่นะครับทำไมผมถึงว่านะครับเราเลี่ยมใช้เดิมๆบ้านๆนะครับเนาะ เพราะนะครับคนที่ยังไงคนที่แบบเป็นพรานจริงๆนะครับคนที่เป็นพรานมีความรู้กับเกี่ยวกับของพวกนี้จริงๆนะครับเนาะนะครับไม่ว่าจะหน้าผาก นะครับไม่ว่าจะเขี้ยวไม่ว่าจะเล็บเนี่ยนะครับเนาะเป็นของบ้านๆจริงๆถ้าคนที่แบบมีพื้นเพชีวิตมากับเกี่ยวข้องพวกกับของพวกนี้นะครับเนาะ นะครับเขาไม่นิยมเอาไป เสกเพิ่มนะเขาไม่นิยมเอาไปให้พระเกจิเสกแล้วก็จานเพิ่มนะครับเนาะ เพราะอะไรครับนะครับเพราะเขาถือว่าเขาคิดว่านะครับเนาะเขาคิดว่านะครับเนาะ เขาคิดว่านะครับถ้าเอาไปเสกเอาไปจานเพิ่มนะครับเนาะมันจะทำให้ปืนกระบอกนั้นนะปืนกระบอกนั้นที่ล้มเนี่ยครับที่ล้มหมูล้มเสือได้เนี่ยนะครับ มันจะ แบบ มันจะหากินไม่คล่องนะครับเนาะนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่ครับก็เลยว่านะครับในบ้านๆนะครับนะเขาเลี่ยมใช้บ้านๆนะครับเนาะเพราะนะครับของพวกนี้นะครับเนาะเขาจะมี เขาเป็นแบบว่าเป็นของทนสิทธิ์นะครับเนาะมีฤทธิ์ในตัวนะครับ ก็นะครับเครื่องรางเกี่ยวกับเสือเนี่ยนะครับเนาะไม่ว่าจะเขี้ยวเล็บนะครับ แล้วก็หน้าผากเสือนะครับเนาะ นะครับหน้าผากเสือก็จะไปทางตบะนะตบะบารมีนะครับเนาะแล้วก็มหาอำนาจนะครับเนาะพวก เล็บนี่ก็มหาอำนาจนะครับเขี้ยวนี่ก็เป็นพวกคงกระพันชาตรีนะครับเนาะมหาอุดคงกระพันนะครับเนาะ นี่นะครับเขามีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับ มาตั้งแต่โบราณโบราณนะมีนะครับพวก เนี่ยนะครับเขี้ยวเล็บหนังหน้าผากเสือนะครับหรือไม่ก็ เขี้ยวหมูป่านะครับเขี้ยวตันอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเขาจะเป็นแบบของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ก็ดูกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยว ผมซูมกล้องโทรศัพท์ให้นะครับเดี๋ยวนะครับ พอดีมันไม่สะดวกที่จะลงกล้องนะครับ ก็ได้มาอย่างนี้ก็ชมกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูนะ ครับเนี่ยดูไม่ดูนะครับเลี่ยมใช้เก่าๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับนะครับ เป็น นี่นะครับเป็นเขี้ยวเป็นเล็บแล้วก็นะครับเนาะเป็น หนังหน้าผากเสือนะครับเนาะ 3 in 1นะครับชิ้นนี้นะครับเนาะ ดูนะครับเนาะ เลี่ยมเก่าดีนะครับเนาะเนี่ยดูนะครับเดิมๆดีนะครับเนาะ เนี่ย นะครับแล้วความเชื่อเขาเต็มร้อยนะครับ เขาใช้ พุทธคุณที่เป็นความเชื่อของโบราณโบราณจริงๆนะครับเนาะไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้มีเสกเพิ่มไม่ได้มีจานเพิ่มนะครับเนี่ย นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะเห็นไหมครับมีเจาะรูระบายอากาศด้วยครับ ก็อย่างที่รู้ก็อย่างที่บอกไปนะครับนะว่านะครับเนาะ นะครับ คนที่มีพื้นเพเกี่ยวกับการหาของป่าอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเขานะครับเขาไม่นิยมเอาไปเสกเพิ่มจานเพิ่มนะครับเพราะเขาจะทำให้แบบว่าปืนที่ล้ม หมูป่าที่ล้มเสือเนี่ยนะครับ มันจะหากิน แบบมันหากินไม่ได้อะมันยิงมันภาษาอีสานก็หากินคือไม่หมานอะนะครับ หากินจะติดขัดขัดคือยิงไม่ได้ ยิงไม่โดนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเขามีความเชื่ออย่างนี้นะครับเนาะเขาก็คือจะหวงนะครับ จะหวงแล้วก็เลี่ยมใช้เองอย่างเงี้ยนะไม่มีแบบ นะครับ ก็สมัยก่อนนะครับ ผม เคยมีแบบญาติๆกันนะที่เป็นแบบทางนี้แหละนะครับ ทางแบบทางหมูป่าทางอะไรนี้ครับเนาะที่แบบ ที่ล่าหาของป่าอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ เขี้ยวเขาได้เยอะนะเขี้ยวเขามีเยอะนะครับ แต่นะครับ เขาไม่ให้นะครับแต่เขากลัวเอาไป ให้แบบพระนะครับ พระ เสกพระลงอักขระนะครับ แล้วมันจะทำให้ปืนเขาที่ล้มหมูล้มอะไรมา มันจะแบบมันหากินไม่คล่องหากินไม่หมานะแบบว่า คือขึ้นไปก็ไม่เจอสัตว์มาให้ยิงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับเนาะสมัยก่อนนู้นนะครับเนาะ นะครับ มันก็เป็นความเชื่อแนวนี้นะครับเนาะพอดีได้มาผมก็เลยคิดถึง สมัยก่อนนะครับเห็นไหมครับ ว่าเขานะ เขาเชื่อแบบว่าพื้นเพบ้านๆจริงๆนะครับ ก็คือใช้ พุทธคุณของทนสิทธิ์จริง ๆ นะครับแล้วที่เป็น ที่เป็นแบบดั้งเดิมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเป็นเล็บเป็นหนังหน้าผากเสือนะครับเนาะนะครับ ก็นะครับเนาะอำนาจบารมีคงกระพันชาตรี นะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับเนาะจะเป็นแบบ การพูดผีดีนะครับเพราะเสือเป็นเจ้าป่านะครับ การพูดผีปีศาจดีนะครับ การลมเพลลมพัดก็ดีนะครับ ที่ความเชื่อสมัยก่อนนะครับพี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้นะพี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้แนวทางพอจะได้ความรู้ในการเล่นพระสะสมพระก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ